สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งค่ะ คือการภาวนา คำว่าภาวนา บางคนได้ยินอาจนึกถึงภาพพระนั่งสมาธิหลับตาในที่เงียบๆ หรือคนที่นุ่งขาวห่มขาว นั่งพนมมือท่องพุทโธ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการภาวนาจริงๆค่ะ แต่ในความหมายลึกซึ้งกว่านั้น ภาวนาในทางพุทธศาสนา คือการอบรมจิตใจ การทำให้สิ่งดีงอกงามขึ้นในตัวเรา ภาวนา แปลว่าทำให้เจริญ ทำให้สิ่งที่ควรเจริญงอกงามขึ้น ซึ่งในพระพุทธศาสนา เรามีสิ่งที่ควรเจริญสามอย่างคือ ศีล สมาธิ ปัญญา การภาวนาจึงไม่ได้แปลว่าแค่นั่งสมาธิ แต่คือการฝึกอบรมทั้งกาย วาจา และใจให้บริสุทธิ์ ให้สงบ ให้เห็นความจริง พอพูดอย่างนี้หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วทำไมเราต้องภาวนาด้วย ชีวิตทุกวันนี้ก็ยุ่งพอแล้ว ต้องทำงาน ต้องเลี้ยงลูก ต้องแก้ปัญหา การภาวนาเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่า จริงๆ แล้วตรงกันข้ามเลยค่ะ เพราะยิ่งชีวิตยุ่ง ยิ่งต้องภาวนา เพราะจิตใจของเราเต็มไปด้วยความคิด ความกังวล ความโกรธ ความกลัว ความฟุ้งซ่านอยู่ตลอดเวลา บางทีเราก็ไม่รู้ตัวเลยว่า อารมณ์ความคิดมันพาเราไปไกลแค่ไหน จนเราเหนื่อยใจ ว้าวุ่นโมโห ทำร้ายคนอื่น หรือทำร้ายตัวเองด้วยคำพูด การกระทำ การภาวนาคือการหยุดเพื่อกลับมาดูใจ ดูความคิด ดูอารมณ์อย่างที่มันเป็น เห็นว่ามันมาแล้ว มันก็ไป รู้เท่าทัน ไม่ปล่อยให้มันลากเราไปจนหมดแรง การภาวนาจึงเป็นวิธีทำใจให้สงบ ทำใจให้เป็นอิสระจากสิ่งที่ผูกมัด และเป็นหนทางสำคัญที่พระพุทธเจ้าสอนเพื่อความพ้นทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ ลองนึกภาพม้าดุดุที่ไม่มีคนบังคับ มันก็จะพาเราไปสเปะสปะ บางทีก็ตกเหว บาดเจ็บ แต่ถ้าคนขี่ม้ามีฝีมือ ม้าก็จะเป็นประโยชน์ พาเราไปถึงที่หมายอย่างปลอดภัย ใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่ฝึกก็จะวิ่งไปตามอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นโลภ โกรธ หลง เหมือนม้าดุที่พาเราตกเหว แต่ถ้าเราฝึกใจก็จะสงบ มั่นคง และเป็นประโยชน์ เมื่อเราภาวนา สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสงบ ความสบายใจ ความโปร่งโล่ง ความมีสติ เราจะเห็นอารมณ์ความคิดชัดขึ้น เช่น เวลาที่เราโกรธ เราอาจไม่ทันรู้ว่าโกรธแล้ว แต่เมื่อฝึกภาวนา เราจะเริ่มเห็นตั้งแต่ความหงุดหงิดเล็กๆ จนรู้ว่าอ้อ นี่เราโกรธแล้วนะ และเมื่อรู้ ใจก็จะค่อยๆ ลดความแรงของโทสะลงได้ การภาวนาไม่ได้ทำให้เราเป็นคนดีทันที ไม่ใช่เสกได้ แต่เป็นการฝึกใจทีละน้อย เห็นอารมณ์ความคิด รู้เท่าทัน ยอมรับ แล้วค่อยๆ ปล่อยวาง ผลของการภาวนาอีกอย่างหนึ่งคือ การเกิดปัญญา ปัญญาคือความเข้าใจชีวิตอย่างถูกต้อง ว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เราจะเห็นว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ไม่มีอะไรเป็นของเราอย่างถาวร เมื่อเห็นอย่างนี้ ใจก็จะค่อยๆ ปล่อยวาง ลดความยึดถือ ลดความทุกข์ เช่นเวลาเราเสียของรัก ใจที่ไม่ได้ฝึกจะฟูมฟาย ร้องไห้ โกรธฟ้าโกรธดิน แต่ใจที่ฝึกแล้วจะรู้ว่า สิ่งนี้ก็ต้องจากไปเป็นธรรมดา มันไม่เที่ยง ถึงเสียใจอยู่ ก็ยอมรับ เข้าใจ และผ่านมันได้โดยไม่ทำให้ชีวิตพัง แต่การจะภาวนาได้ดีต้องมีพื้นฐานคือศีล ศีลเป็นเหมือนรั้วที่ป้องกันไม่ให้เราทำชั่วทางกายวาจา ทำให้ใจไม่เศร้าหมอง ไม่ระแวง ไม่กลัวกรรมที่ตัวเองทำ การรักษาศีลห้าเช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่พูดเท็จ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มของมึนเมา เป็นการทำให้จิตใจสะอาด เบาสบาย พื้นฐานของใจดี ใจสะอาดทำให้สมาธิเกิดได้ง่ายขึ้น สมาธิหมายถึงการตั้งจิตมั่นให้อยู่กับสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ใช้กันมากคือการกำหนดลมหายใจเข้า ออก สังเกตลมเข้า ลมออก หรือใช้คำว่าพุทโธเป็นเครื่องกำหนด เมื่อใจฟุ้งซ่านก็รู้ว่าใจฟุ้งซ่าน แล้วค่อยๆ พากลับมาอยู่กับลมหายใจ การฝึกอย่างนี้ไม่ใช่การกด หรือบังคับใจให้หยุดคิดจนเครียด แต่เป็นการฝึกให้รู้ทัน แล้วพากลับมา รู้ฟุ้งซ่านแล้วกลับมา รู้แล้วกลับมา ทำซ้ำๆ ใจก็จะค่อยๆ นิ่งขึ้น สงบขึ้น เหมือนน้ำขุ่นที่ปล่อยทิ้งไว้ จะตกตะกอนใสขึ้น เมื่อใจตั้งมั่น สงบเป็นสมาธิ ก็เป็นฐานให้เกิดปัญญา ซึ่งคือการเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าอารมณ์มาแล้วไป ความคิดมาแล้วไป เมื่อเห็นอย่างนี้ ใจก็จะค่อยๆ ปล่อยวาง ลดความยึดถือ ลดความทุกข์ แต่การภาวนาไม่ได้หมายถึงการนั่งหลับตาเงียบๆในห้องเพียงอย่างเดียว ภาวนาที่แท้จริงคือการมีสติในชีวิตประจำวัน เวลากินข้าว ก็รู้ตัวว่ากิน เดิน ก็รู้ตัวว่าเดิน พูด ก็รู้ว่าพูด ฟังเสียงคน ก็รู้ว่าฟังเสียงคน เวลาโกรธก็รู้ว่าโกรธ ไม่ใช่กดอารมณ์หรือปฏิเสธ แต่รู้ว่านี่คือโทสะ แล้วไม่ทำตามใจมัน เหมือนเป็นเพื่อนที่ดีของใจ คอยเตือน คอยดูแล คอยแนะนำ ดังนั้นการภาวนาจริง ๆ คือการฝึกทั้งวัน ทุกอิริยาบถ ไม่ใช่แค่ชั่วเวลานั่งสมาธิ แต่เป็นชีวิตทั้งชีวิต เห็นความคิด เห็นอารมณ์ เห็นความยึดถือ ความอยาก ความกลัว แล้วค่อยๆ ปล่อยวาง เห็นธรรมะในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่แค่ในหนังสือหรือบทสวด นอกจากนี้การศึกษาธรรมะก็สำคัญ เพราะช่วยให้เรามีทิศทางถูกต้อง ไม่หลงทาง รู้ว่าภาวนาเพื่ออะไร เพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่เพื่อฤทธิเดชหรือประโยชน์ทางโลก ศึกษาพระธรรมคำสอนให้เข้าใจ แล้วนำมาปฏิบัติให้เกิดผลในชีวิต การภาวนาคือการทำงานกับใจตัวเอง ไม่ต้องรอให้มีเวลาว่างมากๆ ไม่ต้องรอให้ไปวัด ไม่ต้องรอเกษียณ แต่เริ่มได้ทันที แค่รู้ลมหายใจ แค่รู้ความคิด แค่รู้ว่าใจเป็นยังไงตอนนี้ เริ่มต้นง่ายๆ แต่สำคัญมาก เพราะใจของเราเป็นที่อยู่ของความสุขและทุกข์ ถ้าใจไม่ฝึก มันจะเป็นที่อยู่ของความทุกข์ แต่ถ้าใจได้รับการฝึก ก็จะเป็นที่พึ่งที่ดี เป็นที่อยู่ของความสงบ ความสบายใจ ความเมตตา ความเข้าใจ ผู้ที่ภาวนาเป็นประจำ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป ใจอ่อนโยนขึ้น ใจสงบขึ้น ใจเป็นกลางมากขึ้น มองคนอื่นด้วยความเข้าใจ ไม่เอาอารมณ์ตัวเองไปทำร้ายใคร ดังนั้น การภาวนาจึงไม่ใช่เรื่องศาสนิกเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องพระหรือคนแก่ แต่เป็นเรื่องของทุกคน เพราะทุกคนมีใจ ทุกคนมีอารมณ์ ความคิด ความทุกข์ ความสุข การภาวนาคือการเรียนรู้ใจตัวเอง เข้าใจใจคนอื่น และอยู่กับโลกนี้อย่างมีความสุขที่แท้จริง วันนี้ก็ขอฝากว่า การภาวนาเป็นสิ่งที่ทำได้ง่ายแต่ลึกซึ้ง เริ่มได้ตั้งแต่ตอนนี้ หายใจเข้า รู้ หายใจออก รู้ รู้ว่าโกรธ รู้ว่าเศร้า ไม่กดใจ แต่ค่อยๆเข้าใจมัน และปล่อยวาง ถ้าเราทำบ่อยๆ ใจก็จะเปลี่ยน ชีวิตก็จะเปลี่ยน และโลกนี้จะมีคนที่สงบ เย็น เมตตา และพร้อมช่วยเหลือกันมากขึ้นค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ